สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนชาว YouTube นะครับโค้ชแบงค์เองนะครับมาพบกันกับโค้ชแบงค์ที่ช่องครูแบงค์สอนปฏิบัติธรรมนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนการเล่นกล้ามเนื้ออกบนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเวทเทรนนิ่งนั้นเราควรที่จะออกกำลังกายส่วนขาก่อนนะครับจะเป็นการ cardio ก็ดี cardio ก็จะทำให้หัวใจเรานั้น ทำงานได้ปกติดียิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้เราแบ่งลมหายใจดีขึ้นจะทำให้เวลาเราเล่น weight training ไม่เป็นลมในระหว่างพักนะครับหรือในระหว่างที่เรากำลังเล่นนะครับและตอนนี้ก็ แล้วก็เล่นท่า squat แล้วก็เล่นกล้ามเนื้อส่วนขาเนี่ยจะ burn ไขมันได้ดีนะครับ อ่าแล้วมันก็จะทำให้ สร้าง ฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนได้ดีอ่ามีส่วนประกอบยังไงฮอร์โมนนี้ก็ มีการซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วกล้ามเนื้อก็จะพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันว่า อ่าโค้ชแบงค์จะเล่นยังไงกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับผม โอเคนะ เรามานั่งที่เครื่องเล่นนะครับ อันดับแรกใช่ไหม ก็คือเราก็จะเอามือจับจับที่เครื่องเล่นให้พอดีกันกับอกบนของเราเลยนะครับ เวลาเราจะเล่นเราจะต้องจำไว้ว่าจุดเกาะต้นของอกบนอยู่ตรงไหนจุดเกาะต้นของอกบน อยู่ตรงนี้ จุดเกาะปลายอยู่ที่ศอก ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นน่ะ เราจะต้อง วาด จุดเกาะต้นจุดเกาะปลายให้เข้าใกล้กันมากที่สุด ให้เข้ามาหากันมากที่สุดจะโดนอกบนมากๆนะครับ จุดเกาะต้นของอกบนอยู่ใกล้ๆกันกับไหปลาร้านั่นเองนะครับต่อจากนั้นก็ให้เรา นั่ง ล็อกสะบักหลังบีบกล้ามเนื้อสันหลังเข้าหากันนะครับแล้วก็แอนอก แอนอกไว้แบบนี้สะบักไม่หลุดนะ ต่อจากนั้นให้เราล็อกหน้าท้องไว้ด้วยเพื่อจะทำให้ตัวเราไม่สั่นจังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้าจังหวะดันให้เราหายใจออกนะครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตครับ จุดเกาะ A จุดเกาะ B เข้าใกล้หามากที่สุดนะครับแล้วก็โฟกัสแล้วก็ต้านไว้ประมาณห้าวินะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน ไม่กระชากนะ โอเคนะครับผมแล้วก็จะพักระหว่างเซต ไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วเราก็จะไปต่อนะครับผม โอเคนะ ไปต่อได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะเพื่อนๆทุกคน